วงเล็บค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแพรรี่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาในเวิร์กช็อปเติมรักให้เต็มนะคะ วันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ครั้งที่2 อยากจะบันทึกประสบการณ์ในเรื่องของเวิร์กช็อปครั้งนี้ไว้นะคะ เพราะว่ามีประสบการณ์ที่น่าสนใจ อยากจะให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มานะคะ ได้รับรู้และได้มาร่วม จินตนาการและร่วมมีประสบการณ์ด้วยกันนะคะ เมื่อวานมีการแชร์ประสบการณ์กันไปบางส่วนแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมี พี่ๆน้องๆนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ในส่วนของตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะเริ่มจาก คุณอะไรนะคะ <laughs> คุณขวัญลืมชื่อเลย คุณขวัญจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปอันนี้ก็ได้อะไรมากมายกว่าที่คิดมากเลยนะคะคือเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้มีประสบการณ์ที่ดีมากเพราะว่าคือเพิ่งสูญเสียเพื่อนรักไปนะคะที่เขาเสียชีวิตไปแต่ว่าในระหว่างที่เขาเจ็บป่วยอยู่เนี่ยเราก็ไปเฝ้าเขาทุกวันนะคะแล้วก็ไปคุยกับเขาเล่าอะไรต่างๆให้เขาฟังแล้วก็บอกเขาบอกว่าขอให้มาหาเพราะว่าเราอยากที่จะส่งเขาเราอยากจะส่งพลังให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาทุกวันจนกระทั่งเมื่อวานนี้ขณะที่มาฝึกแล้วก็นั่งทานข้าวอยู่ก็พบว่า ก็ทราบว่าเขามาอยู่ตรงข้างๆนะคะเสร็จแล้วก็คุณแพรรี่ก็คุยกับคุณแพรรี่คุณแพรรี่ก็แนะนำให้ส่งเพื่อนโดยใช้แบบว่าสิ่งที่ได้เรียนมาจากบทเรียนออนไลน์อะค่ะแล้วก็คอร์ส Journey Back Home นะคะว่าส่งเขาโดยใช้ HU ฝากเขาไปกับ ทางชอนเทียลโทนทิลให้เขาขึ้นยานบอกเขาว่าให้ไป vibration ที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วจากนั้นก็ในช่วง มีการบอกเขาเล่าให้เขาฟังว่าเราจะขอส่งเขาไปแบบนี้แบบนี้แต่ว่าในช่วงที่เขาป่วยเนี่ยเราคุยกับเขาทางโทรจิตตลอดนะคะเราคุยกับเขาบอกว่าเรามาหาเรานะเราจะส่งไปในที่ที่ดีกว่าเราอย่ากลัวนะอะไรเราก็เล่าให้เขาฟังว่าข้างบนเนี่ยเป็นยังไงเท่าที่เรารู้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็มีช่วงในช่วงที่เวิร์กช็อปเราก็คุยกับเขาแบบว่าส่งฮิวให้เขาแล้วก็ส่ง ทางโทรจิตสื่อสารกับเขานะคะจากนั้นก็มีช่วงส่งฮิวเราก็พอช่วงส่งฮิวเนี่ยเราก็เห็นเขามาหาเห็นจากตาที่3นะคะเห็นเขามาในชุดเสื้อและกางเกงตัวที่เขาแบบว่าใส่ตอนที่เขาแบบว่า เตรียมให้เขาในตอนที่เขาจากไปอะค่ะเขามาแล้วเขาก็มาบอกว่าขอบคุณเขามาขอบคุณแล้วเราก็เห็นภาพเขาเนี่ยในชุดนั้นเลยที่เขาจากไปเนี่ยเขาก็ขึ้นยานไปแล้วเขาค่อยๆลอยหายไปเราก็รู้สึกแบบดีใจมากว่าเขามาแล้วเขาก็ยอมไปเขาไม่กลัวแล้วเราก็ร้องไห้แบบน้ำตาก็ไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยคือนอกจากว่าเรามาเติมเต็มส่วนที่ของเราความรักของเราเราก็ยังได้เผื่อแผ่แล้วก็ช่วยคนช่วยเพื่อนรักของเราให้ได้ไป vibration ที่สูงขึ้นค่ะ
เราอยากแชร์เรื่องการ จดจำได้ในบางส่วนนะคะ ที่เล่าให้แพรรี่ฟังเรื่องของอะไรนะกาแล็กติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากเล่าไหมคะ
ค่ะก็อีกประสบการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเหมือนกับว่าตอนที่ช่วงที่ส่งฮิวเนี่ยค่ะก็คือเราก็พยายามนะคะคือจริงๆแล้วก็ยังไม่เคยเห็นนะคะคือ ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีความฝันบ่อยมากๆเลยว่าฝันว่าไปสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็เป็นสถานที่เดิมนะคะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ขึ้นลิฟต์แต่ลิฟต์เนี่ยแทนที่จะขึ้นในแนวตรงนะคะจะขึ้นแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดแล้วก็ในความฝันคือถามตัวเองมานานแล้วว่าที่นี่ที่ไหนอะแล้วทำไมถึงฝันซ้ำๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยที่จะแบบว่าส่งคิวแล้วก็ถามเหมือนกันว่านี่คือที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่ได้รับคำตอบจนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณแพรรี่บอกว่าให้ตั้งคำถามแล้วก็ถามไปก็ได้ถามจากนั้นก็เหมือนกับเห็นภาพตัวเองอะค่ะเป็นแบบว่าใส่ชุดสีเงินทั้งตัวนะคะแล้วก็มีเข็มกลัดอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เห็นว่าเหมือนกับเราอยู่ในยานบินซึ่งเป็นยานลำใหญ่เลยแล้วก็มีคนแบบว่าอยู่ที่คอนโซลที่แบบว่าบังคับอะค่ะแล้วก็เป็นกระจกโค้งๆใหญ่มากส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบว่า ต่างดาวคือคนเป็น being ต่างๆที่ไม่รูปร่างไม่เหมือนกันหน้าตาแปลกไปอะค่ะเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับเราเคยทำงานที่นี่เราแบบว่าเจอเพื่อนเราแล้วน้ำตาก็ไหลแบบว่าออกมาเลยอะค่ะว่าเราคิดถึงเพื่อนมากเลยเราคิดถึงที่นี่เราคิดถึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง
ซึ่ง ตอนก่อนที่จะมาเวิร์กช็อปกันเนี่ยนะคะ หลายๆคนที่แพรรี่ทราบมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองไม่เคยได้มีประสบการณ์หรือยังไม่เคยสัมผัสไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทุกคนต่างก็ต้องช่วยตัวเองในการก้าวข้าม ผ่านความกลัวต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะคะ แล้วการเชื่อมต่อการเห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่แพรรี่เรียกว่าประสบการณ์ตรง แต่การที่เรามีประสบการณ์ตรงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปุ๊บมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทันทีนะคะ ทุกคนก็ต้องมีการฝึกฝน มีการเชื่อมต่อ มีการส่งคิวนะคะ เพื่อแล้วก็ได้มีความเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะคือแอตมาไม่ใช่ body นี้นะคะ แล้วก็ในสิ่งที่ได้เรียนไปนะแพรรี่ก็ดีใจด้วยนะคะว่าในเรื่องของ Journey Back Home ที่ได้เรียนไปอย่างน้อยเรารู้วิธีการแล้วล่ะว่าเราสามารถที่จะช่วยคนคนหนึ่งแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้แล้วได้อีกต่อไปเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดประโยชน์นะคะ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว เราทุกคนบนโลกนะก็ไม่ได้มีร่างกายนี้อยู่ยงคงกระพันนะคะ ถ้าเราได้รู้ไว้เตรียมตัวไว้เนี่ยแพรรี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ มีใครอยากแชร์ไหมคะ พี่ลาพร
ขอแชร์สั้นๆค่ะ คือ
มานั่งนี่ไหมคะ
ตรงนี้ก็ได้มั้งคะ
ได้
เดี๋ยวไม่ได้ยิน ก่อนที่จะมานะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะรู้สึกว่าค้นหาตัวเองยังไม่เจอค่ะ ว่า มันคืออะไร เกิดมายังไงทำอะไรกิจการอะไร รู้สึกว่า มันติดขัดไปหมดนะคะ ก็เลยว่า มางานนี้อาจจะ ได้รู้ตัวเองมั่งปฏิบัติอาจจะได้หนทางที่ถูกต้องอะ แต่พอมาสองวันก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันโฟไปหมดอะค่ะ คือว่าคงได้รับแนวทางที่ถูกต้องจากการปฏิบัตินะคะ เพราะว่า ฟัง YouTube ของคุณแพรรี่ไปปฏิบัติก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่อะค่ะ จนได้มาปฏิบัติเองอะ ก็เลยว่า มันเป็นอย่างนี้เอง
คือได้เข้าใจมากขึ้นมากกว่านะเพราะบางทีเราฟังเองเราอาจจะมีคำถามข้อสงสัยแต่เราไม่รู้ว่าจะถามจะอะไรยังไงถูกไหมคะจะได้คำตอบแบบไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ จะ ใช่
พอได้มาคือเราได้มีการพูดคุยกันด้วยเนาะ
ค่ะ แค่นี้นะคะ
แค่นี้นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวย
มาเลยค่ะสาวสวยเมื่อกี้ที่แชร์
สวยรวยทรัพย์
บอกให้แพรรี่ฟังอะความรู้สึกเป็นคนใหม่กันก็ได้ค่ะ
สวย
สวัสดีค่ะ มางานเวิร์กช็อปวันนี้ก็ได้ทั้ง การใช้ชีวิตแล้วก็ การ จะกลับบ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลังจาก เตรียมตัวการกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ตรงนี้ด้วยทั้งการใช้ชีวิตก่อนที่เรายังไม่ได้สิ้นลมหายใจอ่ะ และทีนี้ตอนช่วงทำเวิร์กช็อป ก็จะได้ประสบการณ์ตรงที่ว่ามีความตื้นตันใจในช่วงระหว่างการทำเวิร์กช็อป เพราะว่าทำให้เรารู้ว่า เหมือนกับรู้ตัวตนของเราเพิ่มมากขึ้นว่า เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะจากยกตัวอย่างว่าการที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่มั่นใจหรือว่าทำอะไรที่ล้มเหลวมา ทุกๆอย่างการใช้ชีวิตก็ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นใหม่ได้เหมือนข้างในมี การบอกมาเหมือนมีคนรับรู้และแจ้งเรามาอะไรประมาณนี้
ส่วนใหญ่ทุกคนพอได้มีการรับรู้นี่จะน้ำตาไหลกันค่ะ
ใช่แล้วก็
<laughs> ใช่ไหมตื้นตัน
ตื้นตันมากแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด <laughs> ตรงนี้ ที่ได้มาในงานเนี้ยอันนี้ได้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะทุกคนคะ เรียนรู้เนาะในเรื่องของเส้นทางของการตื่นรู้แพทย์ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถจะจดจำตัวเองได้ทีนี้ในการจดจำตัวเองได้นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีประสบการณ์ตรงถ้าเกิดว่าเราไม่มีประสบการณ์ตรงนะคะความเข้าใจมันจะต่างกันเข้าใจไม่เหมือนกันมันก็คือทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้นะคะนี่คือเขาเรียกอะไรคะ ผู้ที่ได้มีประสบการณ์ตรงนะคะ จากการที่เราฝึกในช่วงเพียงเวลาสั้นๆ ทุกคนท่านได้รู้จักฮิวแล้วได้มีการเชื่อมต่อแล้วเนี่ย พอมีการเกิดประสบการณ์ตรงแล้วคือจะเข้าใจในงานที่แพรรี่ทำก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ในสิ่งนี้นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ลงคอร์สไปแล้วนะคะแพรรี่ก็อยากแนะนำว่าโดยเฉพาะคอร์สJourney Back Home จริงๆแล้ว Being Who You Are นี่ก็สำคัญนะคะ คอร์สหลัง Journey Back Home เนี่ยที่เราสามารถจะช่วยส่งตัวเราเองได้เนี่ยแพรรี่มองว่า เราเรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ ทุกคนมาถึงเวลาจริงๆแล้วเราอาจจะมีอย่างคุณขวัญอย่างเงี้ยก็คือได้ช่วยส่งเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็มาขอบคุณอะไรนะคะเพราะตอนแรกเนี่ยอย่างคุณขวัญมาเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นคือยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าจะทำอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าพอมาถึงได้มีการลองทำนะคะ แล้วก็เพื่อนก็มาแล้วได้มีการส่งเพื่อน ซึ่งประสบการณ์ตรงก็คือได้เห็นวิธีการและขั้นตอนว่าเพื่อนมาขอบคุณ แล้วก็เพื่อนได้มีการเดินทางไปแล้วด้วยจริงๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแพรรี่มองว่า เราสามารถจะช่วยคนที่เรารักได้นะ แม้เป็นช่วงครั้งสุดท้าย หมายถึงว่าครั้งสุดท้ายจากการที่เรามี body ด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็ส่งได้แม้ในทางพลังงานนะเราอาจจะยังสามารถยังเจอกันอยู่ได้นะคะ คนอื่นมีคนอยากแชร์อีกไหมคะ อยากคุยอะไรไหมคะพี่คะ
เพิ่มของ คุณขวัญเมื่อกี้ในการส่งเพื่อน ผมมีประสบการณ์ในการส่งบรรพบุรุษในอีก body หนึ่งนะที่ไม่ใช่ ในปัจจุบันนี้นะสามารถส่งนิวหรือส่งให้บรรพบุรุษที่ไม่ใช่ body ร่างกายนี้ กลับไปสู่ซอสได้เหมือนกัน ส่งเมื่อกี้นี่ก็เห็น ที่จริง เห็นคุณแม่แล้วเห็นคุณพ่อด้วย
ค่ะ
เห็นว่าเมื่อกี้ส่งนี่ก็ท่านมา เรามองดวงตาท่านก็บอกเราขอบคุณก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็เห็น
เพราะเราคนที่อยู่เราอะเราที่อยู่มี body แบบเนี้ยเราเองเราก็มีความรัก
ใช่
ครอบครัวเราถูกไหมคะ
ใช่
อะไรที่เราทำให้ได้เนาะแม้เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราก็จะทำให้เพราะแพรรี่ก็มั่นใจเลยว่าเราทุกคนเนี่ยมีความรักเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้คนที่เรารักได้เราก็อยากทำแม้แต่บางทีคนที่เราไม่รู้จัก ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือในทางพลังงานในการช่วยขอความช่วยเหลือในการช่วยส่งเขา ถ้าเรารู้จักเราช่วยส่งเขา เราก็ถือว่าเราก็ happy เขาก็ happy นะคะ มีอะไรแชร์ไหมคะน้องโทน พี่นาย
ไม่มีแล้วค่ะ
คุณวัฒนามีอะไรแชร์นะคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้สำหรับการติดตาม <laughs> วันนี้เป็นบันทึกนะคะ เพราะว่าอยากให้เก็บบันทึกในเรื่องราวของการที่เรามาเวิร์กช็อปกัน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วแพรรี่ก็ดีใจมากๆเลย เพราะว่าทุกคนได้ประสบการณ์กลับไปแล้วก็ เข้าใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะ เชื่อมต่อและชีวิตเบาสบายมีความสุขขึ้น นั่นคือหัวใจของการตื่นรู้นะคะ ทุกคนคือการมีประสบการณ์ตรงและมีความสุขนั่นเอง วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เย้
เย่
<laughs>
ตื่นเต้น
โอเค
ตื่นเต้นดีแล้ว
ขอบคุณมาก